สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง7วิธีในการพักสมองกันนะครับซึ่งหัวข้อในวันนี้นะครับมันก็จะเป็นแกนหลักที่สรุปวิธีการพักสมองของหนังสือเล่มนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพื่อให้มันง่ายต่อความเข้าใจนะครับส่วนดีเทลหรือรายละเอียดเนี่ยว่าที่มามันเป็นยังไงนะครับมันก็จะเป็นการอธิบายในตอนต่อๆไปนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาดู7วิธีการในการพักสมองก่อนนะครับวิธีแรกก็คือหายใจแบบจดจ่อนะครับหรือว่าง่ายๆก็คือการทำสมาธิเนี่ยแหละครับเพราะโดยปกตินะครับเวลาที่เราเนี่ยเหนื่อยหรือเมื่อยล้านะครับสมองของเราเนี่ยก็จะไม่ได้จดจ่ออยู่กับที่นะครับไม่ได้อยู่กับปัจจุบันไม่ได้อยู่กับที่นี่ตอนนี้นะครับมันจะคิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยครับเหม่อลอยไม่มีสมาธิหงุดหงิดเนี่ยแหละครับมันก็คือสาเหตุหลักที่ทำให้สมองของเราเหนื่อยหรือตัวเราเองนะครับเกิดอาการเครียดดังนั้นนะครับผลลัพธ์จากการที่เราเนี่ยฝึกจดจ่อหรือการฝึกกำหนดลมหายใจเข้าออกง่ายๆเลยนะครับแค่กำหนดลมหายใจเข้าออกนั่งนิ่งๆจดจ่ออยู่กับร่างกายนะครับเพียงเท่านี้แหละครับเราก็จะมีความสุขกับการได้หายใจเข้าและก็หายใจออกเราเองนะครับก็จะคิดฟุ้งซ่านน้อยลงมีความควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นแล้วก็เครียดน้อยลงนั่นเองครับวิธีที่2นะครับเมื่อเรานะครับเกิดความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้นนะครับให้เราเนี่ยจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวอย่างผมเองนะครับผมก็ใช้วิธีการวิ่งก็จดจ่ออยู่กับการวิ่งกับการเคลื่อนไหวของท่าทางของการก้าวไปข้างหน้านะครับหรือแม้กระทั่งวิธีการเดินจงกรมนะครับคือช่วงแรกๆนะครับเราอาจจะยังไม่สามารถควบคุมหรือว่าจดจ่ออยู่กับการเดินหรือการวิ่งได้นะครับเราอาจจะเริ่มจากการเดินช้าๆก่อนนะครับให้สมองของเราเนี่ยได้สังเกตความรู้สึกปลายเท้าที่มันสัมผัสกับพื้นได้จดจ่อการเคลื่อนไหวของการก้าวไปทุกๆก้าวนะครับหรือแม้กระทั่งการยกมือขึ้นยกมือลงนะครับขยับร่างกายเนี่ยครับและเรานะครับก็ไปจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวนั้นๆนะครับเพียงเท่านี้แหละครับเราก็จะมีสติมากยิ่งขึ้นและก็มีสมาธิมากยิ่งขึ้นและมันก็จะเข้าสู่สภาวะที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นตัวอย่างก็เช่นเวลาผมวิ่งนะครับวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยเลยนะครับเพราะด้วยความที่ว่าเราเนี่ยได้เข้าสู่สภาวะที่มันลื่นไหลแล้วหรือแม้กระทั่งบางคนนะครับทำงานอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยเข้าสู่สภาวะนี้แล้วเขาก็จะไม่คิดฟุ้งซ่านเขาอาจจะจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวในการทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแหละครับมันก็เป็นวิธีการหนึ่งในการพักสมองได้เช่นกันครับวิธีถัดมานะครับก็คือพักหายใจหายคอนะครับการพักหายใจหายคอเนี่ยมันเหมือนเป็นการเราพักเพื่อจะมาจัดการกับไอ้ความเครียดของเราหรือว่าสังเกตว่าร่างกายของเราเนี่ยมีผลอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ค่อยกลับมาจดจ่อที่ลมหายใจเพื่อจัดการไอ้อารมณ์หรือความรู้สึกนั้นๆนะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะรู้ถึงต้นสายปลายเหตุนะครับว่าไอ้ความเครียดเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร และเรานะครับก็พยายามพิจารณาหรือว่าสรุปสาเหตุของความเครียดนั้นๆนะครับอันนี้เป็นวิธีการของเขานะครับเขาก็พยายามบอกว่าให้ท่องมันออกมานะครับแล้วเราลองสังเกตสิว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีปฏิกิริยาอะไรที่ตอบสนองเมื่อถึงเวลานั้นนะครับเราก็ค่อยๆจัดการมันด้วยการจดจ่อไปที่ลมหายใจนะครับเพื่อให้เราเนี่ยไม่ต้องไปคิดกังวลกับเรื่องนั้นๆนะครับคล้ายๆกับไอ้ความเครียดนี้นะครับถ้าเราไปโฟกัสมันมากๆเนี่ยมันก็จะไม่ดับลงแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเราเอามันมาพิจารณาเนี่ยเราก็จะค่อยๆผ่อนคลายลงไงครับซึ่งวิธีนี้นะครับมันก็จะไปตรงกับในการฝึกเจริญสติทำอานาปานสตินะครับเพื่อพิจารณากายและก็เวทนานะครับก็คือพิจารณาร่างกายของเราแล้วก็พิจารณาด้านความคิดความรู้สึกของเราที่มันเกิดขึ้นนะครับและเราเนี่ยก็จัดการมันด้วยการจดจ่อหรือการทำสมาธิเนี่ยแหละครับให้มันอยู่กับลมหายใจร่างกายของเรานะครับมันก็จะผ่อนคลายลงนั่นเองถัดมานะครับก็เป็นวิธีการกำจัดลิงในสมองอันนี้เขาใช้คำว่าลิงในสมองนะครับมันก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดของเราเนี่ยแหละครับคือบางทีนะครับวิธีคิดของเรานะครับมันจะค่อนข้างฟุ้งซ่านเลอะเทอะวุ่นวายมากมายไปหมดเลยนะครับคือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราคิดฟุ้งซ่านคิดวุ่นวายเนี่ยสภาวะจิตของเรานะครับมันก็จะไม่นิ่งเราก็จะคิดเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้คือสมองเรานะครับมันก็จะทำงานหนักอย่างต่อเนื่องนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องเริ่มจากการจัดการอันดับแรกนะครับก็คือการทิ้งความคิดฟุ้งซ่านในสมองแล้วก็ลองคิดมุมกลับดูบ้างสิลองพยายามคิดด้วยมุมมองของนักปรัชญาดูบ้างหรือว่าผู้รู้อะไรพวกนี้แหละครับและทีนี้นะครับเราก็เลิกตัดสินใจว่าอันไหนดีหรือไม่ดีและสุดท้ายนะครับเราก็ควรค้นหาสาเหตุลึกๆของมันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งในส่วนนี้นะครับมันก็ยังเป็นหลักของสติปัฏฐาน4อยู่นะครับของในทางพุทธศาสนาเนี่ยผมมองว่าการพิจารณาวิธีคิดหรือนิสัยหรือการคิดที่มันซ้ำๆที่มันปรุงแต่งอยู่ในจิตของเราอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยครับมันก็เป็นการพิจารณาจิตเนี่ยแหละครับและถัดมานะครับการที่เราเนี่ยได้ไปปรึกษาผู้รู้หรือปรึกษานักปราชญ์หรือว่าค้นหาแสวงหาความเป็นจริงจากธรรมชาตินะครับนั่นแหละครับมันก็คือการพิจารณาธรรมเป็นการพิจารณาตามหลักสติปัฏฐาน4นะครับนั่นก็คือกายเวทนาจิตธรรมนะครับซึ่งเราเองนะครับก็สามารถนำมาปรับใช้มาประยุกต์ใช้ได้นะครับเพราะว่าวิธีการของเขาเนี่ยเขาก็พยายามพิสูจน์แล้วตามหลักวิทยาศาสตร์นั่นเองครับวิธีการพักสมองวิธีที่5นะครับเมื่อเราเนี่ยรู้สึกโกรธนะครับเราควรต้องตระหนักรู้ก่อนนะครับถัดมานะครับเราก็ยอมรับมันว่าเราเนี่ยแหละครับก็ต้องมีความโกรธบ้างเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ควรสำรวจหรือเช็คว่าไอ้ความโกรธของเราเนี่ยมันมีมากหรือน้อยขนาดไหนนะครับและสุดท้ายเราก็ปล่อยวางไอ้ความโกรธของเรานะครับเราต้องลองพิจารณาดูว่าถ้าเราไม่โกรธมันจะดีกว่าไหม หรือจะให้พูดง่ายๆเลยนะครับมันก็เป็นหลักธรรมอย่างหนึ่งนะครับที่เราเนี่ยต้องรู้จักยอมรับและเราไม่ควรไปยึดติดกับสิ่งใดๆหรือยึดติดกับไอ้ความโกรธนั้นๆนะครับเราต้องทำลายความโกรธนั้นและท้ายที่สุดนะครับเราก็ปล่อยวางมันอย่าไปยึดติดสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะครับเพียงเท่านี้แหละครับเราก็จะระงับความโกรธได้เราก็จะควบคุมตัวเราเองได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถัดมานะครับเป็นวิธีที่6ก็คือวิธีการแผ่เมตตาอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับการแผ่เมตตาเนี่ยครับถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยมีความคิดลบๆเนี่ยครับการแผ่เมตตานะครับมันจะเป็นการสร้างความรู้สึกเชิงบวกการที่เราเนี่ยได้ให้ออกไปนะครับสภาวะจิตใจของเรานะครับมันก็จะจดจ่อไม่วอกแวกมันจะไม่คิดไปในทางที่ทางลบมันจะให้ความรู้สึกในแง่ดีมากกว่านะครับดังนั้นนะครับถ้าคุณเนี่ยไม่อยากคิดลบนะครับคุณต้องลองฝึกแผ่เมตตาดูครับเราเองนะครับก็ควรเริ่มจากการจดจ่ออยู่กับปัจจุบันก่อนนะครับและทีนี้เนี่ยเราก็สังเกตความเปลี่ยนแปลงของร่างกายและก็จิตใจของเรานะครับและสุดท้ายนะครับเราก็ค่อยพูดหรือว่านึกในใจก็ได้นะครับเกี่ยวกับความรู้สึกเชิงบวกเนี่ยอาจจะเป็นขอบคุณอาจจะเป็นการขอบคุณอาจจะเป็นการขอให้คนนั้นปลอดภัยคนนั้นมีความสุขคนนั้นมีสุขภาพแข็งแรงเพียงเท่านี้แหละครับจิตใจเรานะครับมันก็จะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเราเองเนี่ยแหละครับก็จะคิดลบน้อยลงและทีนี้แหละครับมันก็จะขจัดความเหนื่อยล้าของสมองได้นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือวิธีการสแกนร่างกายพูดง่ายๆคือว่านอนเฉยๆเนี่ยแหละครับลองจดจ่ออยู่กับลมหายใจลองดูซิว่าลองจดจ่อไปที่ร่างกายดูซิปลายเท้าร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอะไรมันมีความรู้สึกเมื่อยล้าตรงไหนซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็เปรียบเสมือนการที่เราเนี่ยได้พิจารณากายของเราการพิจารณากายเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ไปคิดฟุ้งซ่านไม่ไปคิดถึงเรื่องอื่นนะครับเราก็จะมาโฟกัสอยู่ที่แค่ร่างกายของเรานะครับและเนี่ยแหละครับมันจะช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดหรือว่าสาเหตุของความเครียดนะครับทำให้สมองเรานะครับได้ผ่อนคลายได้นั่นเองครับซึ่งวิธีเหล่านี้นะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยได้พักทั้งร่างกายและก็พักสมองด้วยนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีไอเดียเกิดความคิดสร้างสรรค์เกิดขึ้นนะครับและคุณเองนะครับก็จะมีสติมากยิ่งขึ้นและมากไปกว่านั้นนะครับคุณเองก็จะเชื่อมต่อไอ้ความคิดที่เป็นตรรกะกับความรู้สึกของคุณได้มากยิ่งขึ้นมากไปกว่านั้นอีกเนี่ยคุณอาจจะเชื่อมโยงกับผู้อื่นเข้าใจตัวตนของตัวเองทำให้เข้าใจผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็สำหรับ7วิธีนะครับในการพักสมองผมก็ขอสรุปสั้นๆอีกครั้งแล้วกันนะครับอันดับแรกก็คือจดจ่ออยู่กับลมหายใจคือการนั่งสมาธิเนี่ยแหละครับอันดับที่2ก็คือจดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวอาจจะเป็นการเดินหรือว่าการวิ่งก็ได้นะครับอันดับที่3ก็คือการพิจารณาความเครียดของเรานะครับได้พิจารณากายแล้วก็ความรู้สึกของเรานะครับอันดับที่4ก็คือพิจารณาความคิดวิธีคิดหรือว่าพิจารณาแง่มุมต่างๆที่ผู้รู้หรือผู้ยิ่งใหญ่นะครับเขาได้เข้าใจแล้วก็ เราอาจจะได้เรียนรู้จากเขานะครับ ถัดมานะครับก็คือยอมรับความโกรธแล้วก็ดับความโกรธมันให้ได้นะครับ อีกอันนึงก็คือวิธีการแผ่เมตตานะครับ วิธีการแผ่เมตตาเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับเกิดความคิดเชิงบวกได้ และสุดท้ายนะครับก็คือการพักร่างกาย โดยการพิจารณากายของเรา เราเองเนี่ยครับก็จะได้รู้สึกถึงร่างกายของเรามากยิ่งขึ้น จดจ่ออยู่กับปัจจุบันนะครับ ไม่ไปคิดถึงอดีตหรืออนาคตจนมากเกินไปนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับ คุณก็จะได้พักสมองในแบบที่คุณนะครับต้องการแล้ว ก็เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยเรามาลงลึกเกี่ยวกับวิธีการที่เขาเนี่ยไปค้นพบมานะครับ ว่าเขาเนี่ยได้เรียนรู้อะไรบ้างกับวิธีการเหล่านี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ